คลิปนี้นะ ขอบอกสำหรับคนที่วาดไม่เก่งหรือว่าไม่ได้เรื่องนะ คือขอบอกตามตรงนะ ตอนแรกเราก็วาดไม่เก่งหรอกนะ ขอบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเผื่อใครคิดว่าเราวาดแบบนี้นะ เราใช้อื่นช่วยทำ หมายถึงวาดเป็น ขอสมมติถ้าเผื่อคนไหนที่วาดไม่เก่ง อย่าไปสนใจคนที่มาชอบว่านะ แล้วก็แค่ทำอย่างเดียวทำจิตใจให้เงียบ แบบว่า ใครจะว่าอะไรไม่ต้องสนใจ ขอให้ตั้งใจวาดให้ดีให้สวย แค่นั้นก็ได้แล้ว แค่นั้นก็วาดเป็นแล้ว เหมือนตัวเนี้ย ตั้งใจให้สุดๆมุ่งมั่นไอ้พวกภาคอื่นน่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะ เดี๋ยวจะวาดสัตว์อยู่ในกล่องนางนี้ แต่วาดไปแล้วอ่ะ เอาง่ายๆวาดไปแล้วสัตว์ของพี่สาวนะ2ตัววาดไปแล้วด้วย แต่เดี๋ยวเอาให้ดูเลยว่าไม่ได้เรื่องยังไง คือว่าจะเอาวาดให้นิสัยแบบเด็กๆอ่ะ เด็กๆแบบที่เพิ่งเกิดอ่ะนะ เราเคยวาดเรื่องหลายแบบ แต่ว่าไม่รู้คนอื่นจะชอบหรือเปล่านะ สำหรับคนไหนที่วาดไม่เก่งนะ ไม่เป็นไร ขอให้ตั้งใจวาดให้ดี ไม่แน่อาจจะวาดสวยเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เคยวาดไม่เก่ง วาดจนคนอื่นมาชอบด่าว่า เฮ้ย ว่านิสัยรูปภาพกะมากเหมือนเด็กอนุบาลเพิ่งเกิดเลย คือเราก็ ไม่ได้สนใจอ่ะ เอาง่ายว่า ขอให้ตั้งใจวาดมันก็จะวาดดีเองอะนะ คือไม่ต้องไปเอาภาพคนอื่นก็ได้ ขอให้ตั้งใจวาดก็พอแล้ว เดี๋ยวไม่แน่อาจจะวาดของตัวเองก็ได้ นะ ขอให้ตั้งใจวาดด้วยนะ เดี๋ยวจะวาดสัตว์ของสองคนเลย คือวาดของพี่สาวก่อนแล้วค่อยวาดของสัตว์ตัวเองนะ คือเดี๋ยวจะวาดให้ดูเลย โอเคแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำอื่นต่อแล้ว อย่าลืมนะ ขอให้ทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นวาดภาพนะ ถ้าคนอื่นว่าอะไรไม่ต้องไปสนใจคำว่าคนอื่น ขอให้ตั้งใจวาดจริงๆ เพราะว่ารูปภาพแต่อันมันได้ด้วยความตั้งใจนะ ถ้าเหอะใครอยากเป็นศิลปินหรืออะไรแล้วแต่ขอให้ตั้งใจวาดพวก ทำเป็นการ์ตูนหรืออะไรแล้วแต่ขอให้ตั้งใจวาดนะ เพราะว่า รูปภาพหนึ่งภาพก็ยากอยู่ มันไม่ได้ง่ายๆนะ ขอบอกไว้ก่อน ขอให้ตั้งใจวาดนะ โอเคแค่นี้บาย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ